เลือดเริ่มออกเยอะขึ้นค่ะทุกคนคือมันออกมาท่วมหน้าจริงจังมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะสำหรับวันนี้ค่ะบอกเลยว่าใครที่สนใจการรักษาหลุมสิวด้วย PICO LASER อยู่เนี่ย พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์จากการทำ PICO มาแล้ว สอง แบบ PICO อันแรกนะคะก็คือเป็น PICO ที่ไม่มีเลือดค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ PICO แบบเลือดสาดซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการเปรียบเทียบข้อดีและความแตกต่างตามแง่มุมของคนที่มีประสบการณ์ตรงจากการทำจริงค่ะ และถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วนะคะ อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นประสบการณ์ตรงของตัวเมย์และก็คุณแฟนของเมย์นะคะ ในการไปลองทำ PICO LASER มาทั้ง สอง แบบค่ะ ซึ่งเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวและผลลัพธ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ และการทำตรงนี้ค่ะ มันก็จะให้ผลลัพธ์แตกต่างกันในแต่ละบุคคลรวมถึงในแต่ละครั้งที่ทำด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเจาะลึกในแง่มุมของประสบการณ์หลังจากการทำ PICO ทั้ง สอง แบบนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงการทำ PICO สอง แบบด้วยกันแบบแรกนี่ก็จะเป็นการทำไม่เลือดสาดแต่อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นการทำแบบเลือดสาดที่มีความโด่งดังแล้วก็คนฮอตฮิตนิยมกันมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการเจาะลึกในเรื่องของข้อมูลต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปดูช่องของคุณหมอต่างๆ ที่มีการแชร์เอาไว้นะคะ แต่เมย์ก็จะมาพูดในแง่มุมของที่เราได้รับข้อมูลมานะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงจากการทำย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการทำ PICO นะคะ แยกเป็น สอง แบบเนาะคือแบบไม่มีเลือดกับแบบที่มีเลือดสำหรับการทำแบบไม่มีเลือดค่ะ ตัวเมย์เนี่ยเป็นคนไปลองทำเองนะคะ โดยที่เมย์ทำเนี่ยชื่อของเขาคือ PICOWAY ค่ะสถานที่ที่เมย์ไปทำนะคะ ก็คือกังนัมคลินิกค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะที่เป็น PICO แบบเลือดสาดก็จะมีชื่อเรียกอีกอันนึงก็คือ DISCOVERY PICO ค่ะ โดยที่แฟนเมย์เป็นคนไปทำมานะคะ เมย์ก็เลยมีประสบการณ์จากการดูแลแฟนแล้วก็จากการทำของแฟนนะคะ รวมถึงตัวของเมย์เองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดกันทีละอย่างกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับช่วงเวลาต่างๆเดี๋ยวเมย์จะใส่ไว้ให้ใน description box เพื่อนๆสามารถกดข้ามแล้วก็เลือกดูได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีความ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสรุปจากแง่มุมของผู้ใช้งานจริงให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยในตอนท้ายค่ะ ซึ่งหลักๆนะคะ ข้อมูลที่เมย์หามาคร่าวๆเนาะตัว PICO LASER เนี่ยมันก็จะเป็นใช้คลื่นแสง Pico Second นั่นเอง แต่ว่าลักษณะการทำหัวการทำแล้วก็เครื่องเนี่ยจะยี่ห้อแตกต่างกันค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบเครื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ การทำ PICO LASER ตรงนี้จะต้องทำด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นคนที่จบหมอเฉพาะด้านมาโดยตรงเท่านั้นที่จะเป็นคนทำให้เราได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องย้ำแล้วก็เน้นเตือนกันเลยนะคะ คนที่บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบใช้เครื่องจนชินแล้วเนี่ยไม่สามารถทำ PICO LASER ให้เราได้นะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเขาจะต้องมีการประเมินก่อนค่ะว่าผิวของเราแต่ละคนเนี่ยจะต้องทำด้วยคลื่นความถี่เท่าไหร่ จะต้องทำย้ำเท่าไหร่ จะต้องทำแบบไหนบ้าง ตรงนี้เนี่ยมันเลยต้องเป็นการประเมินโดยคุณหมอโดยเฉพาะค่ะ ในส่วนของการทำ PICO มันมีข้อดียังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็น PICOWAY หรือว่าจะเป็น DISCOVERY PICO นะคะ ทั้ง สอง ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะไป กระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเรา รวมถึงกระตุ้นการสร้างอิลาสตินด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยได้เรื่องของความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นหลังจากการทำนะคะ ลดพวกรอยดงรอยดำต่างๆนะคะ รอยดำจากสิวหรืออะไรพวกนี้ก็คือสามารถช่วยลดได้ บางเครื่องเนี่ยก็จะทำให้รูขุมขนเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้น รวมถึงผิวหน้าเนี่ยก็อาจจะมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยหลังจากการเราไปทำมานะคะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญมากๆเลยที่ทุกคนให้การสนใจในการที่จะไปทำ Pico Laser นั่นก็คือตัว Pico Laser ค่ะสามารถช่วยรักษาหลุมสิวได้ค่ะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระยะเวลาในการรักษาของแต่ละคนจะไม่เท่ากันคุณหมอจะต้องเป็นคนประเมิน case by case นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดแยกถึงความรู้สึกในช่วงเวลาที่เราทำ Pico ของแต่ละแบบดีกว่านะคะ รวมถึงช่วงเวลาที่เรารักษา Pico อะความรู้สึกของคนที่มันทำจริงๆในระยะเวลา เจ็ด วันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ PICOWAY ที่กังนัมคลินิกที่ตัวเมย์เองเป็นคนไปทำมานั่นเองค่ะสำหรับ PICOWAY นะคะ ตอนที่เมย์ไปทำเนี่ยก็จะต้องมีการงดวิตามินซีก่อน อันนี้คือเป็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ งดวิตามินซีเองเพราะกังวลเรื่องของกลัวเลือดจะออกตอนนั้นคือ panic มากจริงๆ ค่อนข้างกลัวมากก่อนที่จะไปทำนะคะ ซึ่งพอไปถึงคลินิกแล้วอะค่ะ เมย์ก็ลงประวงลงประวัติเสร็จแล้วเรียบร้อยเมย์ก็ไป clean หน้าแล้วก็แปะยาชารอคุณหมอเลยนะคะ ระยะเวลาในการแปะยาชาของเมย์เนี่ยเมย์จำไม่ได้ว่ามันกี่นาที แต่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นค่ะเมย์ก็เช็ดตัวยาชาออกเนี่ยเมย์ก็จะเข้าไปที่ห้องเลเซอร์เลย ทีนี้คุณหมอก็จะพิจารณาหน้าของเมย์ค่ะว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้าง และจะต้องทำการเลเซอร์ถี่มากน้อยแค่ไหน และจะต้องใช้คลื่นประมาณไหนคืนนี้คุณหมอก็จะอธิบายนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยไปด้วยระหว่างการที่ทำหัตถการไปด้วยเนาะทีนี้เนี่ยตอนช่วงเวลาที่ทำ PICOWAY ค่ะ พอยิงไปนัดแรกปุ๊บมันจะเป็นเสียงแบบเหมือนหนังยางดีดอะทุกคนที่มันเป็นความแบบดีดดังมากดังแบบดังจริงๆ แล้วตอนที่ทำเนี่ยคุณหมอก็จะมีการแบบยิงไปด้วยแล้วตัวเครื่องอะค่ะตัวฐานของเครื่องอะมันก็มีการขูดหน้าแบบถูหน้าไปด้วยอะแล้วก็ยิงไปด้วยอะอันนี้เมย์ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นอย่างนี้ไหมแต่ว่าตอนที่เมย์ทำเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ยิงไปอะครั้งแรกอะเมย์ตกใจเสียงกับกลิ่นค่ะพอยิงยิงไปเมย์รู้สึกเหมือนเมย์ได้กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นไหม้นิดๆแล้วเสียงมันก็เหมือนหนังยางดีดแบบเป๊ะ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 ดังมากแต่ไม่เจ็บเลย ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยสักนิดเดียวไม่เจ็บแบบจริงๆนะคะทุกคนแต่มันมีความพีคอยู่นิดนึงค่ะทุกคนตรงบริเวณตรงเนี้ยระหว่างจมูกกับปากอะตอนทายาชามันไม่ได้ทาโดยแบบทั่วทั้งหมดถึงมุมปากอะไรขนาดนั้นเข้าใจลมปะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะชาไม่ถูกจุดนั่นแหละความพีคมันอยู่ตรงนั้น จังหวะที่ยิงตรงเนี้ยค่ะ มันดีดมันแบบรู้สึกกึกขึ้นมา มันเป็นความเจ็บแบบแป๊บขึ้นมาแวบหนึ่งเหมือนอะไรมันดีดเราหนังยางมันดีดแป๊ะแป๊ะแป๊ะประมาณนั้นน่ะ มันไม่ใช่มาแค่เสียงแล้วไง มันมีความสะดุ้งนิดนึงตรงช่วงมุมปาก อันนี้ถ้าเกิดใครทายาชาได้แบบทั่วทั่วเลยก็จะดีมาก มันจะไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆสำหรับ PICOWAY นะคะ แล้วตอนที่ยิงค่ะก็จะเป็นการยิงให้ทั่วหน้านะคะ ไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนคลื่นระหว่างการที่ยิงนะ เท่าที่เมย์กลับมาดู footage นะคะ และพอหลังจากทำเนี่ยหน้ามันมีความร้อนละอุ มากๆร้อนแบบร้อนจริงๆร้อนมากๆนะคะแล้วมันก็เหมือนมีความบวมๆนิดนึงแล้วก็มีความแดงแต่ไม่มีเลือดออกเลยสักจุดเดียวไม่มีแบบไม่มีจริงจังค่ะทุกคนแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเมย์ก็ออกมารอข้างนอกเนาะเพื่อที่จะรอว่าจะได้ยาอะไรบ้างต้องดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้างหลังจากนั้นนะคะตอนช่วงระหว่างการรอยาเนี่ยค่ะเมย์ก็ได้น้ำแข็งมาประคบนะคะโดยที่น้ำแข็งเนี่ยมันก็จะเอากระดาษทิชชู่มาห่อด้วยเพราะหลังจากทำค่ะก็จะไม่สามารถโดนน้ำได้เนาะซึ่งข้อมูลข้อควรระวังต่างๆเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งช่วงท้ายคลิปนะคะหลังจากนั้นค่ะพอเมย์เอาน้ำแข็งมาประคบหน้าเมย์ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่แล้วมันค่อยๆดีขึ้นรู้สึกหน้าไม่แบบเหมือนไหม้อะขนาดนั้นแล้วนะคะและหลังจากนั้นเมย์ก็ออกจากคลินิกไปแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยแต่ว่าเมย์หลบแดดโดยการใส่หมวกเอาเนาะแล้วก็ไปกินข้าวที่ห้างด้วยระหว่างนั้นแหละทุกคนประมาณสามชั่วโมงหลังจากทำอะหน้าเมย์มันก็หายแดงเลยแบบไม่มีความแดงแล้วนะคะแล้วก็พอระยะเวลาเจ็ดวันตรงนี้เมย์บอกเลยว่าเป็นความทรมานส่วนตัวของเมย์มากๆเนื่องจากว่าแอร์ที่บ้านของเมย์มันไม่เย็นแล้วการทำ Pico Laser มันทำให้หน้าร้อนมากแล้วระอุมากมันต้องอยู่กับความเย็นอะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างทรมานระหว่างเจ็ดวันอะค่อนข้างมากพอสมควรค่ะแล้วหลังจากทำเมย์รู้สึกว่าหน้ามันมีความ sensitive มากเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันหลังทำอะเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยต้องระวังเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรพวกนี้ให้ดีมากๆเลยหรือเรื่องอาหารการกินต่างๆเพราะมันแบบแสดงออกเร็วมากๆจริงๆแล้วเมย์เป็นคนแพ้ง่ายโดยเดิมอยู่แล้วอะตอนนั้นก็เลยจำได้ว่าวันที่สองหลังจากที่ทำหรือวันรุ่งขึ้นเนี่ยสักอย่างหนึ่งอะหน้ามันมีตุ่มขึ้นมาค่ะเพราะว่าเมย์อะไปค้นของแล้วมันมีฝุ่นเมย์ก็เลยคิดว่าน่าจะบวมจากการที่แบบไปโดนฝุ่นเพราะปกติถ้าไม่ทำเลเซอร์เมย์ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะก็เลยคิดว่าที่หน้าบวมมันบวมมาจากการที่เราแพ้ฝุ่นส่วนตัวนั่นแหละค่ะและนี่ก็คือความรู้สึกในช่วงเวลาของการทำ PicoWay ที่เมย์เป็นคนไปทำเองนะคะและอันต่อมานะคะก็คือการทำ Pico Laser แบบมีเลือดสาดค่ะนั่นก็คือ DISCOVERY PICO ค่ะโดย DISCOVERY PICO ตรงนี้นะคะจะทำโดยเครื่องที่ชื่อว่า Discovery ซึ่งเครื่องอันนี้ก็จะมีของปลอมด้วยฉะนั้นแล้วมันสามารถเช็คได้แล้วนะคะในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ใน Facebook อะไรเงี้ยหลายเพจก็จะมีการบอกเหมือนกันว่าคลินิกไหนใช้ของจริงอะไรยังไงก็สามารถเช็คกันได้เช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะทำด้วยเครื่อง DISCOVERY PICO ก็ต้องทำด้วยคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจริงๆเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การทำ DISCOVERY PICO นี้เมย์ให้แฟนไปทำที่ Prime Aesthetic Bangkok นะคะในช่วงเวลาการทำค่ะแฟนของเมย์เนี่ยมีปัญหาหลุมสิวค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็เป็นหลุมสิวมาตั้งแต่ช่วงมัธยมฉะนั้นแล้วมัน take เวลาค่อนข้างนานค่ะพอแปะยาชาใช้ระยะเวลาการแปะยาชาประมาณหนึ่งชั่วโมงบวกๆนะคะอันนี้คือความแตกต่างอันแรกที่ DISCOVERY PICO กับ PicoWay ไม่เหมือนกันนะคะพอหลังจากที่แปะยาชาเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยแฟนเมย์ก็จะไปเจอคุณหมอคุณหมอก็จะเริ่มประเมินผิวหน้าแล้วก็มีการถามแบบซักประวัติต่างๆนะคะโดยที่อันนี้เนี่ยคุณหมอแจ้งกับแฟนของเมย์ว่ามีหลุมสิวค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ครั้งถึงจะเริ่มเห็นผลชัดเจนว่าหลุมสิวหายนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องดูปฏิกิริยาตอบสนองจากการทำครั้งแรกก่อนว่าหลังจากทำครั้งแรกแล้วเนี่ยผิวมีการตอบสนองกับการทำ Discovery Pico มากน้อยแค่ไหนนั่นเองสำหรับการทำ Discovery Pico ของแฟนเมย์นะคะ อันเนี้ยเมย์เห็นกับตาตัวเอง เพราะว่าเมย์ไปยืนถ่ายอยู่นั่นเอง ซึ่งการทำ Discovery Pico ในหนึ่งครั้งอ่ะแฟนเมย์จะยิงผิวสองรอบค่ะทุกคนเหมือนเปลี่ยนพลังงานระหว่างการทำด้วยค่ะ รอบแรกเหมือนจะเป็นการปรับสภาพผิวไม่ได้ช่วยเรื่องของหลุมสิวนะคะซึ่งความถี่นั้นเหมือนยังไม่ได้สามารถช่วยเรื่องของหลุมสิว ซึ่งอันนั้นอะรอบแรกอะมันจะคล้ายๆของเมย์แต่เมย์รู้สึกว่าเสียงมันเบากว่าของเมย์นิดนึง แต่หน้าก็แดงอยู่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่เลือดยังไม่ออกนะคะ แต่รอบที่สองที่คุณหมอเปลี่ยนพลังงานนะคะ อันเนี้ยเมย์เห็นเลยว่าตอนที่ซูมผิวเข้าไปอ่ะมันเหมือนแบบยิงหนึ่งทีแล้วมันเกิดเป็นตารางอ่ะขึ้นมาที่ผิวหน้าแฟนเมย์เลยเหมือนเป็นตารางเลย รอบแรกที่แฟนเมย์ไปทำแฟนเมย์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บขนาดนั้นมันไม่ได้รู้สึกเจ็บแต่มันกลัวเหมือนมันก็มีความกลัวๆนิดนึงระแวงนิดนึงอะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยแฟนเมย์ไม่เคยทำหัตถการอะไรเลยในชีวิตครีมยังไม่เคยแตะเลยค่ะทุกคนค่ะอันนั้นเป็นการบังคับจริงจังของเมย์มากเมย์อยากให้แฟนหลุมสิวหายเอาง่ายๆไม่อยากได้แฟนหล่อเข้าใจว่าทุกคนอยากให้แบบเขาหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบังคับไปทำซึ่งนั่นแหละพอเขาไม่ยอมทำเราก็สงสารเขาเหมือนกันนะพูดตรงๆทำออกมาตอนนั้นอะคือเราก็เห็นแล้วว่าเขาค่อนข้างกังวลหนักมากพอสมควรเลยในสีหน้ามันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เสียงของมันอ่ะมันเหมือนหนังยางดีดค่ะคล้ายๆกับ PicoWay แต่มันดังกว่าแล้วมันแรงกว่าทุกคนมันเหมือนหนังยางอันใหญ่ๆแล้วมันดีดแบบปากปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างที่ยิงไปหนึ่งทีอ่ะที่เมย์บอกว่ามันเป็นตารางอ่ะนั่นแหละจังหวะนั้นอ่ะตารางขึ้นปุ๊บเลือดค่อยๆเริ่มซิบค่อยๆซิบน้องค่อยๆออกแล้วก็ค่อยเผยตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอยิงครบทั้งหน้าระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเลือดเริ่มออกเยอะขึ้นค่ะทุกคนคือมันออกมาท่วมหน้าจริงจังมากจับได้เลยนะประมาณสามสิบนาทีเนี่ยมันก็จะออกมาแบบเลือดสาดให้เราแบบใจหายอะแบบระแวงอะทุกคนตอนนั้นคือแบบจังหวะนั้นระแวงมากแล้วก็แบบพอหนึ่งชั่วโมงผ่านไปมันก็ยิ่งขึ้นขึ้นมาอีกคือแบบเลือดสาดจริงๆเลือดแบบเลือดท่วมอะท่วมจริงจังมากอะค่ะร้อนละอุมากๆแฟนบอกหน้าแบบร้อนแบบร้อนแบบไม่ไหวจริงๆร้อนแบบร้อนสุดๆไปเลยหลังจากทำตอนที่ช่วงที่ทำอะมันเหมือนแค่แบบตกใจกับเสียงแล้วก็มีความแบบเจ็บบ้างบางจุดรู้สึกบ้างบางจุดเหมือนยังดีดแรงมากๆบ้างบางจุดนะคะแต่ว่าพอหลังจากทำไปแล้วอะมันร้อนมากๆจริงๆแล้วแฟนเมย์เนี่ยก็คือต้องถือพัดลมค้างไว้ตลอดเวลาเป่ากับแอร์เหมือนดึงลมจากแอร์ให้เข้าหน้าโดยตรงเพื่อให้หน้ามันเย็นอะทุกคน feel แบบนั้นเลยแต่ว่าแฟนเหมือนแปะน้ำแข็งน้อยกว่าเมย์นิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขับรถกลับต่างจังหวัดเลยแล้วก็หมกตัวอยู่แต่ในบ้านเลยค่ะซึ่งเท่าที่เมย์เห็นนะแล้วก็ถามเขามาในครั้งแรกที่เขาไปทำ Discovery Pico เนี่ยเขารู้สึกว่าช่วงเวลาหลังจากนั้นอะอากาศมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยอะถ้าเกิดอยู่ในอากาศที่มันเย็น จัดๆหน้ามันจะไม่ได้แบบคันมากขนาดนั้น แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนระอุมากขนาดนั้น ในครั้งแรกอ่ะก็เลยทำให้แฟนของเมย์เนี่ยไม่ได้กินยาแก้แพ้แบบที่แบบลดการคันเลยสักนิดเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผิวมันก็ค่อยๆตกสะเก็ดแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นแผลไม่เป็นไรเลยแล้วเจ็ดวันก็คือหายไปเลย ทุกคนมันก็ตารางคือแทบจะไม่เห็นแล้ว ยกเว้นจะไปแบบซูมมองใกล้ๆประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะไปทำ Pico Laser ไม่ว่าจะเป็น PICOWAY ที่เลือดไม่สาดหรือจะเป็น Discovery Pico ที่เลือดสาดก็ตาม สิ่งตรงนี้จะต้องจดและจะต้องเตรียมไว้ให้ดีก่อนที่จะคิดไปทำนะคะทุกคน อย่างแรกเลยค่ะ หลังจากที่เราทำ Pico Laser มานะคะ ทั้งสองแบบเลยนะคะ เราห้ามล้างหน้า ห้ามเช็ดหน้า น้ำห้ามโดนหน้าค่ะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าให้ดีก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่างที่สองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยเช็ค ไม่ค่อยระวังกันเท่าไหร่เลย แต่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะ maintain และดูแลผิวระหว่างที่มันฟื้นฟูให้มันดีขึ้นนั่นเอง เสียเงินไปทำแพงแล้วทุกคนเราจะต้องดูแลหน้าให้มันดีด้วยนะคะ นั่นก็คือหลังจากทำค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน เราห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวค่ะ คือถ้าเกิดเอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดเขาเคลมว่าช่วยรักษาสิวได้ อันนี้ก็เบรกน้องไว้ก่อนประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันอย่าเพิ่งใช้ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของสิวด้วยเนี่ยก็คืออย่าเพิ่งไปใช้เว้นน้องเขาไว้ก่อนนะคะ วางน้องไว้ก่อนประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังจากนั้นค่อยใช้โอเคปะแล้วก็ครีมบำรุงโฟมล้างหน้าต่างๆที่มีวิตามินซีก็ห้ามเหมือนกัน เอ เอช เอ บี เอช เอ ห้าม นี่คือสิ่งที่ห้ามจริงๆนะฉะนั้นแล้วเช็คผลิตภัณฑ์หลังจากที่เราจะต้องไปทำ Pico ด้วยนะคะ ว่าน้องเหล่านั้นเนี่ยมีส่วนผสมสิ่งที่เมย์บอกไปหรือเปล่า ถ้ามีวางน้องไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้นะคะ ตั้งแต่โฟมล้างหน้าเลยนะทุกคน โฟมล้างหน้าโทนเนอร์ที่เช็ดเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ห้ามเลยนะ ห้ามมีเลยรวมถึงครีมกันแดดอย่ามีส่วนผสมที่เป็นสารช่วยลดสิว วิตามินซี บี เอช เอ เอช เอ ห้าม ห้ามเด็ดขาดขอเลย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน อย่างที่สามนะคะก็คือห้ามแกะเกาเช็ดถูเด็ดขาดนะคะ ต่อให้น้องตกสะเก็ดก็ตาม ก็อย่าไปเกาน้องเด็ดขาดนะคะทุกคน ต่อให้มันคันไม้คันมือแค่ไหนก็อย่าเกานะ อย่างที่สี่ค่ะก็คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดให้ได้มากถึงมากที่สุดในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยหลีกเลี่ยงน้องไม่ได้จริงๆ สิ่งที่เราทำได้ค่ะ คือใส่หมวกทาครีมกันแดด แล้วก็เติมกันแดดทุกๆ สอง ชั่วโมงด้วยค่ะ อย่างที่ห้านะคะ หลังจากทำมาแล้วเนี่ยสามารถซับเลือดได้นะ แต่ห้ามถู เป็นการซับจริงๆอ่ะกระดาษทิชชู่กดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วดึงออกเลย ซับแล้วดึงออกแบบนี้นะคะ เท่านั้น ข้อที่หกนะคะก็คือหลังจากทำแล้วเนี่ยเน้นให้ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในห้องแอร์หรือบริเวณที่มีอากาศเย็นมากๆเป็นหลักค่ะทุกคน พยายามหลีกเลี่ยงความร้อนนะคะ เพราะมันจะทำให้หน้ายิ่งแสบแล้วก็ร้อนระอุได้ค่ะ อย่างที่เจ็ดนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำเกลือในการเช็ดหน้าได้หลังจากที่ทำมาครบ ยี่ สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่มันจะได้แบบสะอาดก่อนเนาะเอาให้มันแบบ make sure ก่อนน้ำประปาบางที่ก็อาจจะไม่ได้สะอาดขนาดนั้นเนาะหรือใช้เป็นน้ำดื่มแบบที่กินอะที่ซื้อกินก่อนก็ได้ในการล้างหน้านะคะ ข้อที่ แปด นะคะก็คือหลังจากที่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยเน้นให้เพื่อนๆบำรุงให้หนักๆไปเลยค่ะ เน้นมอยเจอไรเซอร์ทามอยเจอไรเซอร์เติมความชุ่มชื้นให้ผิวแบบเรื่อยๆ ทาให้บ่อยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ เพื่อให้หน้าเนี่ยมันจะได้มีความฟื้นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้น อย่างที่ เก้า นะคะก็คือเราจะต้องทากันแดดเติมอยู่เรื่อยๆ ตลอดทั้งวันอย่างที่พูดไปแล้วนะคะ ในข้อก่อนหน้านี้ กันแดดเป็นสิ่งสำคัญจริงๆจำเป็นมากๆจริงๆ ที่จะต้องมีกันแดดแล้วก็ทาเติมอยู่เรื่อยๆ ทุกๆ สอง ชั่วโมงค่ะ และก็ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ นะคะ ก็คือกันแดดที่เพื่อนๆเลือกใช้ควรจะต้องมี เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ บวก พี เอ ได้ สี่ บวกก็จะยิ่งดีค่ะทุกคนอันนี้คือสิ่งควรและก็สิ่งจำเป็นค่ะ และทั้งหมดที่เราพูดไปนะคะ ก็เป็นประสบการณ์จริงนะคะ จากเมย์แล้วก็แฟนของเมย์ที่ไปทำ PICOWAY แล้วก็ DISCOVERY PICO มานะคะ รวมถึงข้อควรระวังแล้วก็ข้อควรรู้ด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้เนี่ยทุกคนฟังมาถึงตรงนี้ก็ยังเกิดข้อสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามอยู่ว่าอ้าวพี่ แล้วอย่างเงี้ยหนูควรจะต้องไปทำอะไรดีล่ะคะ แต่ละอย่างมันตอบโจทย์กับใครยังไงบ้าง ทีนี้เมย์ก็เลยจะมาขอสรุปจากประสบการณ์ของเมย์แล้วก็แฟนของเมย์นะคะ ที่แบบคุยแล้วรู้สึกเห็นตรงกันเนาะว่าเออเออเออมันเป็นประมาณนี้มันจะได้สามารถตอบคำถามตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ มาดูกันที่ PICOWAY ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับใครบ้าง ข้อแรกคือตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากให้เลือดออกค่ะทุกคน กลัวเลือดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น PICOWAY ก็จะตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือ PICOWAY ใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวไม่นานค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ ตัว PICOWAY เนี้ยก็จะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่สามารถพักหน้าในระยะยาวได้ หรือจำเป็นจะต้องแต่งหน้าต่อในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง ตัว PICOWAY ก็จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆ และ PICOWAY นี้ค่ะ เมย์มองว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นหลุมสิวเยอะค่ะ ไม่ได้เป็นหลุมสิวลึกมากๆ หรือเป็นเรื้อรังมานานหลายสิบปีแล้ว ส่วนตัวของเมย์เองจากที่ไปทำมาหนึ่งครั้งเนาะ เมย์มองว่าจากการทำครั้งแรกเนี่ยมันได้ในเรื่องของการกระชับรูขุมขนที่มันชัดเจนมากยิ่งสุด แล้วก็ผิวหน้าโดยรวมดูกระจ่างใสดูเนียนดูดีมากยิ่งขึ้นประมาณนี้ แล้วก็พวกรอยดำต่างๆ มันดีมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของหลุมสิวที่เมย์เป็นของเมย์อยู่อะค่ะที่มันมีอยู่ไม่กี่จุดอะเมย์รู้สึกว่ามันดูไม่ได้ตื้นขึ้นขนาดนั้น มันดูไม่ได้แบบว่า โอ้มีความเปลี่ยนแปลงชัดเจน หรือแบบใครเห็นก็รู้สึกว่าหน้ามีความเปลี่ยนแปลงแบบกระโตกกระตากอะไรขนาดนั้น เมย์รู้สึกว่ามันต้องไปทำหลาย ๆ รอบมันถึงจะเริ่มเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะเออประมาณนั้นนะคะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็คือส่วนของ PICOWAY ที่ทางเมย์สรุปมาได้จากการไปทำจริงค่ะ ในส่วนของ DISCOVERY PICO ที่มีเลือดสาดล่ะ จะตอบโจทย์กับใครบ้าง อย่างแรกที่ชัดเจนมากที่สุดคือ DISCOVERY PICO ตอบโจทย์แล้วเหมาะมากๆค่ะ กับคนที่เป็นหลุมสิวเยอะมากๆ เป็นเรื้อรังเป็นมานานมีปัญหาผิวแบบหนัก มากๆ อันนี้ตอบโจทย์จริงๆ เพราะว่าจากที่แฟนเมย์ไปทำมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็พอไปเจอเพื่อนเนี่ยทุกคนทักเหมือนกันหมดเลยว่าแบบเฮ้ยผิวหน้าดูดีมากยิ่งขึ้น มันดูตอบสนองกับการทำ Discovery PICO แบบมากๆเลย เพราะโดยรวมหน้าดูเนียนดูดีมากขึ้น ดูมีความกระจ่างใสมากขึ้น หลุมสิวก็ดูตื้นขึ้นไปด้วย มันดูเบลอๆทุกคน มันดูแบบมีความเหมือนทา primer แบบดีมากๆอยู่แบบเบลอรูขุมขนดีจังเลยอะไร feel ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือแค่ทำครั้งเดียวนะคะ ข้อต่อมาก็คือ DISCOVERY PICO เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะต้องมีระยะเวลานิดนึงในการดูแลตัวเองค่ะ เพราะว่าเพราะกว่ามันจะตกสะเก็ดอ่ะมันก็ประมาณ สามถึงห้า วันแล้วอ่ะอาจจะแบบช่วง สี่ วันอ่ะชัดเจนที่สุดที่มันตกสะเก็ดแล้ว เพื่อนๆก็อาจจะต้องทำใจในส่วนนี้นิดนึง เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวของเพื่อนๆปฏิบัติตัวของเพื่อนๆหลังจากที่ทำมาด้วยนะคะ มันส่งผลมากๆเลยจริงๆ และอีกอันหนึ่งที่เมย์รู้สึกว่า DISCOVERY PICO ที่มีเลือดออกเยอะๆเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย คือคนที่อยากทำแค่ครั้งเดียวแล้วจบอ่ะเพราะมันค่อนข้างแบบยาวอ่ะทุกคนมันค่อนข้างมีระยะเวลาในการฟื้นตัวค่อนข้างนานกว่ามันจะแบบหายอ่ะทีนี้พอผลลัพธ์อ่ะมันเลยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ดีขึ้นจนสังเกตได้เลยในครั้งเดียวที่ทำแบบมันชัดมากๆจริงๆ โดยเฉพาะหลังจากทำไปได้ประมาณสอง week สาม week สี่ week เนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆแบบชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันค่อยๆฟื้นขึ้นเรื่อยๆทุกคน ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครอยากไปทำ DISCOVERY PICO เมย์ก็จะแนะนำให้เว้นระยะเวลาแบบทำแค่เดือนละครั้ง หรือไม่ก็แบบสองเดือนครั้งอ่ะมันจะเห็นชัดเจนว่าแบบเฮ้ยหลังทำผิวมันประมาณนี้นะ เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยเราจะไปทำครั้งที่สองไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดพูดตามตรงนะ ตัวเมย์เองก็คือให้แฟนไปทำรอบที่สองไปแล้ว แล้วก็คิดว่าอีกประมาณเดือนถึงสองเดือนเนี่ยก็จะให้แฟนไปทำครั้งที่สามต่อด้วยค่ะ เพราะว่าผิวหน้ามันดีขึ้นแบบมากๆจริงๆ จนทุกคนทักอะมันทักกันเยอะจริงๆ จนเรารู้สึกว่ามันเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์กับปัญหาผิวที่แฟนเมย์มีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดใน PICO LASER ที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของเมย์แล้วก็แฟนนะคะที่เราสามารถมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าถ้าเกิดมีข้อมูลที่มันผิดพลาดต้องขออภัยด้วยจริงๆ อันนี้พยายามหาข้อมูล research มาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็กลัวกังวลตัวเองว่าจะพูดผิดมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันผิด หรือว่ามันมีอะไรที่มันมากกว่านี้ที่จะต้องทราบต้องรู้นะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เลย สามารถบอกไว้ได้เลยนะคะ ส่วนข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับการทำ PICO อะไรเงี้ยที่เป็นละเอียดละเอียดเลยโดยคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ซึ่งเป็นความรู้ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ